I like your shirt,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้สากับคุณป้ามารีวิวเป็นเสื้ออัดพลีทรุ่นนี้ค่ะ คอกลม กระดุมหาหน้าแขนกระบอกนะคะ แล้วก็เป็นลายขวางสลับสีแบบนี้สดใสมากๆเลย
สวยมากค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ และด้านหลังเป็นเรียบๆไม่มีลายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รอบอกได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะ คือสีน้ำตาลที่สาใส่อยู่ค่ะ
คุณป้าใส่สีเทาค่ะ
คุณป้าใส่สีเทานะคะ
ให้ดูสีดำค่ะ
อ่า อันนี้คือสีดำ สีดำจะตัดขอบเป็นสีส้มสีขาวแบบนี้เลยนะคะ
สวยมากค่ะ นี่สีชมพูค่ะ
สีชมพูหวานๆแบบนี้เลย ลูกค้าขาตัดขอบสีเหลืองสีเทาค่ะ
สีเหลืองค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายสีเหลืองค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลย ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ อย่าลืมทักแชทหาเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ